มัอนี่เรามีน,นี้นะกม,มินนี่เาม,มาเปิดกล่อ,องอมง ที่ไว้ใช้จับเนาะการแลนเรือติดตามพิติกรรมในการแลนเอ่อออกกําลังกายต่างๆเนาะซึ่งมืันนี้เขามีตัวนี้นะ Garmin ซึ่งเป็น Garmin รุ่น Forerunner เนาะซึ่งออกแบบมาเพื่อผลที่แลนโดยเฉพาะเนาะคือ Garmin Forerunner 2 4นนะ ซึ่งตัว Garmin Forerunner องหนี่ก็คือไดอ้เป็นตัวที่ว่าออกแบบมาใหม่นะแต่แต่ว่าตัวมันจะมีตัว Garmin สองสี่ห Music เพิ่มนะแล้วก็ตัว2องหธรรมดาเนาะซึ่งตัวพร้อมตามกันกับบลูทตางกันหลายตามแต่ว่าตัวสองสี่ห้า Music h a n น h e นจะมีค้ามจําภายในตัวเครื่องเราสามารถบรรจุเพลงเข้าไปเพื่อ,อจำนวน3ามสิบสองกิกะไบต์เนาะ สามารถเอาบันจุเพลงเอ3อพีสอย่างใส่แล้วเวลาเท้เอาออกกำลังกายเฮ้าแลนแล้วเขาสามารถใส่พวก True Wireless, phone, นะูวายเล s เฮดโฟนเนาะเพื่อสั่งเสียงเพลงสั่งแห่งกำลังใจในการแล่นของทางนันเองเนาะซึ่งวันนี้แต่ปลาัวที่เขานำมาเปิดกล่องเนี่ยไม่นด้เป็นตัว2องสีาธรรมดาเนาะเบิ่งว่ามันสีมีหอย่างในอยู่ทาัางในไปบงเรื่องน่าันเลยซึ่งตัวกล่องที่ออกมาก็ จริงๆมันมีอ,อย่าง c อ2การหาอากาศเป็นอีกขอบหนึ่งแต่ว่าอันนี้คือแกะออกไปแล้วนะเขาเจาะแกะเองนะซึ่งตัวแบบออกมากล่องกระถัดหัดเนาะบริบริยายเนาะซึ่งทางด้านหน้าก็จะมีคำว่าการมินสตดเจนนะกามินแต่กามินรุ่นซื้อรุ่นที่ทางลุมน,นะการมินโฟร์เนอร์สองสีหานี่อ่าซึ่งตัวนี้เป็นตัวรุ่นสายสีดำถ้าหากว่าทานเลือกอีกออปชันหนึ่ง ก็จะเป็นตัวสีดำแต่ว่าสายสีสายสีเขียวเขียวแจดแบบแบบสีสีสันที่างดงามดเลยเนาะซึ่งเป็นตัวนั่นแต่ว่าตัวนี้เป็นเลือกตัวสีสายสีดำเนาะซึ่งเขาจะบาบอกว่าทังนั้นอย่างไรซึ่งอ่านถามสเปกของตัว f o r e i g n r r 4 4งซีหามันเห็นแน่างไเมันจะบอว่า running dynamics นะและแค่ยังเ่ๆเนยมันจะบ่งได้ในส่วนของ training status ว่า การเทรนนิ่งของเขาเป็นยังไงเนาะสามารถเบิรงในในส่วนของของ course, นะคอร์สเนาะว่าคอร์สของเขาที่เรียนผ่านมานอ,ามอ่ามีเท่ไหรได้ไปเท่าไหรนะ่เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของแอสซิสแตนต์ตัวแอสซิสแตนต์นี่จะอยู่ในส่วนของอา่าเป็นตัวอัปเดตใหม่ของกามินเนาะซึ่งเป็นในระบบของกามินนะี่นะแล้วมันจะมีตัวอา่าไวเลสเนาะตัวนี้มันสามารถคอนเน็กต์ไวเลสคอนเน็กติบิวชี่นั่นเอง และตอนนี้จะมีตัวเป็นตัวที่ว่ามีเซ็นเซอร์จากฮาร์ดเทมาในห,หัวฮาร์ดเรทของเขาในขณะที่เขาออกกําลังกายห,าหัวใจเต้นซาเต้นไว้ยัางไดอย่างต่างๆนี่ก็เป็นตัวนี้แล้วไปจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือน c น็กตัวนี้จะมีแอปพลิเคชันของอา Garmin ทาีนักเลน่นปุ่นกันนี่ก็คือ Garmin น Connect นั่นเองอซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว ให้เขาติดตามการแลนอี่อย่างต่างๆของพวกเขาอะไรนี่เน่ะยอันนี้เป็นฟีเจอร์ติดๆเนาะแล้วก็ด้านข้างนี้บริเวีอย่างมีแต่หโฮกในด้านข้างของตัว Garmin สองสี่ห้านะแล้วก็จะมีจะเห็นว่ามีปุ่มกดอยู่สองปุ่มอยู่แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังมีกระเจนีบอกอพวกแพ็กเกจกีะจะมีมีอย่งเนอะม,ม,มีมีภาษาอกงกฤษภาษาไทยแล้วก็มีภาษาเวียดนามพ้มซึ่งตัวนี้มเีเครื่องมาจากศูนย์ไทยนะแ้วก็จะมีพวกบาร์โค้ดหับประกันจากาศูนย์การมนไทยแลนด์นั่นเองนะ แล้วก็ทั้งนู่นี้ก็จะบอกฟีเจอร์ต่างๆว่าโบจะเป็นการ c o n n e c t แบบ a n t Plus หรือว่าแบบ Bluetooth หรือว่า i n f t s e a t ต่างๆจึงเป็น uh, ตัวที่ว่าดนห้อประกันตามมาตรฐานของ Garmin uh, ทางด้านเทิงบูมี่ยังจะเป็น,จะ,ปนจะเป็นตัวห้อยเวลาขุาเจ้าขายแล้วก็จะมีบาร์โค้ดของตัวเครื่องอยูนีเดี๋ยวเขาไปไขบงเลยว่าทางใน,นมีมีใครไขอยู่ข้างหลนนะังเนาะ เป็นกล่องเจียแข็งนะแข่ง okay, ามานะปื๊บมาจ่อแบบนี้นะแล้วก็หมดแค่ถ <c oughs> า,ายกล่องโทรศัพท์อา่ามีการจัดเรียงอย่างต่างๆอะไรแบบนี้นะเปิดออกมาเลยดึงออกมาเลยจะเห็นตัวของเครื่องการ์มินสองสี่หายย้าเลยนี่นะแบบัก แล้วก็จะมีในส่วนของ o p e เป t เรชันเมนนซึ่งโอกตัวเมนนุนัวนี้สามารถใช้ได้ในส่วนของ2องสีหาและ2องสีหามนะิวสิกเนี่ยเพราะว่าฟีเจอร์คือกัน,นทุกอย่างนะเมนนนก็จะมีภาษาเกบภาษาไทยภาษาอินเดียและภาษาเวียดนามซึ่งมาจะเป็นตัว รุ่นที่วางขายอยู่ในรีเจนของเอเชียแปซิฟิกนะอันนี้อันนี้เป็นเป็นบาร์โค้ดเพื่อให้เราสแกนนะสแกนแล้วจะได้ไปสแกนบาร์โค้ดนี้เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Garmin Connect นั่นเองนะซึ่งฟีเจอร์ต่างๆจะอยู่ใน Garmin Connect application ตรงนี้ จะนั้นเยทั้งลุมลุมก็จะมีนิสายสากมาให้อันหนึ่งนะแต่ว่ากะการือทั่วไปของการ์มินเนาะก็คือ,อมันจะมีเต้าเต้าหัวเสียบสากกับปักไฟนะมันจะไม่แ็่หัวสายสากให้นะจะเป็นด้านหนึ่งจะเป็น usb นะ usb เต็มอีกด้าน,นจะเป็นหัวโดยเฉพาะของการ์มินนาจะใซ้ได้กันกับหลายรุ่นนะซึ่งตัวนี้ก็คือตัวการ์มิน ฟีนิกซ์ห้าเอสนี่กับกระใสสายแบบเดียวกันในการสากนะแล้วก็บอมีเต้าสากบอลที่เดาจะเสียบอยู่ปากไฟนะบอมีมนะีแต่สายเดียวแล้วก็บอมีอย่างแล้วนะแล้วก็มีแต่มีแต่ตัวเครื่องตัวเครื่องก็จะถึกหักนะเพราะว่าตัวนี้อบอกว่าสายสีดำอยู่แต่ว่าเดี๋ยวที่เหมือนกันมันไม่ไงเพราะว่าเบิร์แล้วบอม ใส่มันบรอนเีดังอ่โอเคมันคือหักอยู่ทีาไหนทางในด้านบนด้านหลังจะมีเป็นฟองสโวนเพื่อให้ตัวตัวเครื่องหักติดกับน,น,นี้ออกมาแล้วแผ่นแผ่นกำมิสองสีหา แต่บริเวนมิวสิกนะ่อันนี้ยังบดิดึงหน้าหน้ามันออกจะเป็ประมาณนี้ซึ่งถ้าเทียบกับกามินฟินิกซ์ฮ่านี่ก็น้นอยกอลายเนาะเพราะว่าตัวนี้มัน40เซนตัวนี้น่าจะเป็น38เซนหน้าปัดซึ่งก็น,น่าจะพอดีกับข้อมือของคนแขนน้อยหรือว่าของผู้หญิงเนาะจะน่าจะพอดี ด้านข้างนี้ก็จะมีปุ่มปุ่มบังคับของ g า r m i มาตรฐานเนาะทางฝั่งของด้านด้านซ้ายจะมีอยู่สองปุ่มแล้วก็ด้านขวอจะมีอยู่สามปุ่มด้านหลังด้านหลังก็จะมีตัวนี้เมนอนาปุ่มสําหรับชาร์จไฟเนาะแล้วก็ตรงนี้ฮันเมอปุ่มเซ็นเซอร์เพื่อจบับอ,อัตารา h าร r t r a ท e อันนี้ h า a r t rate อันนี้ ส่วนสายอ,าอยู่ในกองบอกว่าเป็นสีดำแต่เบิ้งสายตัวจริงที่มาเนี่มันเ,มนเป็นสายอ,าออกเทาๆเนาะบริเวณดำแท้นะทน่านผู้ชมอยูมันมีทั้งหลังทั้งหลังยังมีคำว่าการ์มินฟอร์เนอร์ส่งสีหานะ,ะตัวเลขที่อยู่ในสแตนเลดด้านลุมน,นี้ในน้อยในนาจะเมนในส่วนของ น่าจะเป็น serial number ของเครื่องเครื่องนี้เนาะเคื่อกันหายกันส่วนการทอดสายก็เปลี่ยนสายก็จะง่ายเนาะมันจะมีปุ่มอย่างนี้เนะเาะถ้าเขาบมุมักสายนี้เราสามารถซื้อสายเพิ่มเนาะง่ายเนาะเอาเอาเข็มเนาะจิ้มนี่แล้วก็ลาก,ลากมาทั้งข่างเราก็สามารถทอดสายตัวนี้ออกได้เนาะถึงจะบอเมบอเป็นคลิปที่เปลี่ยนง่ายกว่านี้จากใ,ในส่วนของฟินิ n i ์ น่าจะคิดว่าขนาดด้วยขนาดสันี้เนาะและฟีเจอร์ต่างๆน่าจะเหมาะกับสาวๆหรือว่าคนที่แขนน้อยเนาะน้ำหนักเบาหลายนะโฟมตัวเครื่องน่าจะเป็นวัสดุสังเคราะห์เนาะเทียบกับตัวฟินิกส์บอเตหรือตัวฟินิกส์นี่มันเป็นอลนะูมิเนียมเนาะโคตรหนักเลยใส่ตะมิดนนี่ทิรว่า โบคุณเลยคล้ายๆกับเขาเขาเขาถืออีอย่างอยู่ประมาณ1กิโลอยู่ในมือนิดเดีอวเวลาแต่ตอนนี้ใส่มา,ามา3ปีแล้วก็ถือว่าเริ่มเร่งกับมันนะสำหรับอันนี้แล้วอ,อยูในนี้ในกล่องที่แขมมานนะเครื่องนี้ซื้อจาก,กากรมินตัวแทนจำหน่ายของประเทศลาวนะก็จะมีใบทบ,บเงิน นะครับโปรโมชั่นกับเพิ่นบอกให้หักให้เงเเี้ยนใบคิดเงินตัวนี้ไว้เนาะเพราะว่าทางด้านหลังจะเป็นใบหับประกันทางด้านหน้าทางด้าน,นาทางด้านหน้าจะเป็นใบหักเงินทางด้านหลังจะเป็นใบหับประกันเก็บไว้พร้อมกับตัวกรอ,องของมันไว้เนาะโดยส่งเพราะว่าเวลาทางมาเครื่องมีปัญหาทางด้านตัวเครื่องเองเนาะบริเจอเกิดจากบริเกิดจ,จากการนำใส้สามารถ ส่งเคลมได้ภายในหนึ่งปีนะเป็นภาพประกันสูง GIS ของประเทศไทยสำหรับม่นี้กาอขอเข้าใจทีติดตามรับโนาะไอ้อยังมียนี้ตกออกมาสติกเกอร์ของ Garmin เนานะสโลแกนของคุณก็คือ Beat Yesterday นะก็คือ่านจะทำลายทุกสถิติที่ทานเหตดดุในแต่และมือไปนะ มีสติกเกอร์อยู่สองชิ้นนะสติกเกอร์ของกา r m มินแล้วก็สติกเกอร์ Beat Yesterday อันนี้เอาไว้ติใดใส่ท้ายรถให้มนทุ่เทพอันนี้เดี๋ยวขอเก็บไว้และสำหรับวันนี้ก็ขอทีอ่สุดกันรีวิวกันอันบ็อกซ์เนาะเก้าตัวการ์มิน o r e ์เ n n e r 2 4งีหาตัวนี้ไว้เนาะ าทางหัวท่านใดสนใจสามารถหาซื้อได้นะเพราะว่าราคาตอนนี้ก็คือว่าถึกปรับลดลงมาจากตอนเปิดโตรงอยู่ประมาณ1 2ื่อ่นสองหบาทแล้วตอนนี้เหลือประมาณ8,350บาทนั่นเอง,เองนะซึ่งว่าสาขาของตัวแทนจำหน่ายที่ประเทศลาวก็มีอยู่แล้วนะฮับประกันเพื่อก,กันกับที่เราซื้อมาจากหลายจากต่างประเทศนี้เดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ในการ รีวิวสินค้าตัวต่อไปเนาะขอไปก่อนสบายดี